เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1 เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
Loose, followed by horses in banded toggle and the village streets.
งานเราเริ่ม แล้วนะคะ เดี๋ยว ตอน 11 โมงนะคะ 11 โมงกว่า
A bonfiring will announce the beginning and end of the event. For reasons of safety, you are asked to keep behind the security barrier.
กำลังจะ มาแล้วนะ คะ
Is strictly prohibited. And anyone venturing
ตอนเย็นนะคะ คนเยอะมาก หนาแน่นมากเลยค่ะ คน ทางนั้นด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
มาแล้ว
เอ๊ะคือมาแลน มานี่ยังเร็วเลย เอ๊ะจะไปไหน นี่พยานตัวปลอม
Au niveau du tennis.
คนเยอะมาก มันดีใจไร พอของเล่น ดีดอดีดอง
Give it to me like.
ร้านตุ๊กตาค่ะที่ตุ๊กตา อันนี้ยิงลูกโป่งนะคะ ของ หลอกล่อเด็กนะคะ น้ำหมุน
Give it to me like.
Give it to me like. Give it to me like.
ขี่ตุ๊กตายิงลูกโป่ง ขี่ตุ๊กตา
Give it to me like.
มากค่ะ ร้านอาหาร อะไรน้อยๆนี่ น้อยๆนี่ก็อยากเล่นอันนั้นอันนี้นะคะ กิ๊กกิ๊ก เอ๊ะ ไม่ได้ต่อยด้วยเหรอ ตรงนั้นร้านอาหารคนเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางโน้นก่อนนะคะ เอริสมาซื้อชูรสนะคะ บ้านเฮาเอิ้นขนมอีหยังก่อนหัว บ่รู้ว่าบ้านเฮาเอิ้นขนมอีหยัง ผู้บ่าวขายชูรสเพิ่นเป็นหมู่กับป้าป๊า รอรอ รอเบิด แถมให้ดิสด้วย เอริสขอบคุณค่ะหรือยัง อันนี้คือว่าซาลาบะ คนเยอะมากค่ะทุกคน ตำรวจ คุณตำรวจ โอ้ หล่อจังเลย อาหาร ของเล่นเยอะแยะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ ลูกสาวหล่าลองไม่ใหม่ ของเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เลย โอ้
I love you.
โอ้ยนี่ได้ช็อกโกแลตด้วยนะคะช็อกโกแลตด้วย เพื่อนป้าฟ้าแถมให้นะคะ
Give it to me like.
ของเล่นเยอะมากค่ะ เสียงเพลงเยอะมากนะคะ ได้บอกแล้ว เพราะว่าเงียบเหงาเสียงเพลง
I love you.
ร้านตุ๊กตา
Give it to me like.
ค่ะ บ้านพี่สิง
I love you.
ใช่ไหมใช่ไหม
Give it to me like.
ไปนั่งกับว่าทัน เพราะว่าได้592ว่าไทยนั่งกับว่าทัน
I love you.
ถอดออกหมดทุกอย่างเลย ติดตามยัง 300 เกือบ 400อยู่
Give it to me like.
มาจ้ะทุกคนมาพักกินชูรสกัน บ้านเพิ่นเอิ้นชูรส บ้านเฮาเอิ้นขนมอีหยังล่ะ นี่กระปุกช็อกโกแลต นูเทลล่า แต่ว่ากินกับน้ำตาลโรยกันได้นะ บ้านเฮาเอิ้นขนมอีหยัง ไม่รู้คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ลืมชื่อแหม
Give it to me like.
อันนี้เพื่อนป๊าป๊าขาย หมู่ป๊าป๊าขาย มันแถมให้ แถมให้ หมู่ลูกค้าอยู่คาสิโน ไปเที่ยวคาสิโนดู
I love you.
เอลิสอิ่มแล้วเหรอ เอลิสน่ะ นั่งตะเล่น เล่นกับบ้านนอนได้มื้อนี้ อาทิตย์หนึ่งเลยล่ะค่ะงานนี้ ต่อกันวันที่ 7 จนฮอดวันที่ 15 แล้วก็หยุดพัก วันที่ 20 ถึงวันที่ 22 แล้วก็หมดงาน คลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย